ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมารีวิวคลังแสงตามชื่อคลิปของเรานะครับ เราก็จะมาขายของกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาขายของเกี่ยวกับยูกิเหมือนเดิมนะครับผมนะ ผมจะขาย การ์ดยูกิแปลไทยที่ผมไม่ได้เล่นแล้วอะแต่มันสามารถจัด deck ได้ท่านผู้ชมมันไม่ใช่เป็นแค่อะไรเฉยนะในนั้นก็มี deck ที่สามารถจัดมาเล่นได้นะ แต่อะไรพวกนั้นผมไม่ได้ใช้ไงกับ deck มันผมไม่ได้เล่นนะครับผมมีอยู่ประมาณเกือบ 5,000 ใบบวกเป็นของไทโฟดีล้วนนะครับผมอาจจะมีแค่บางใบนะไม่ถึง 5 ใบอะ ที่ไม่ใช่ของไทโฟดีแต่มันเป็นการ์ดพวกปฏิทินของยูกิจูไดหาเหวอะไรนี่แหละครับนะ ผมก็ขายแม่งรวมกันไปเลยนะครับผมนะ ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันนะครับผมนะถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้ล่างนะครับผมนะแล้วก็สามารถมาแชทส่วนตัวเสนอราคาจากผมได้นะครับผมนะคุยเดี๋ยวค่าส่งผมคิดไปแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยราคาเรื่องการ์ดกันเนาะ นี่ครับผมป่ะเดี๋ยวอีกสาเหตุนึงครับก่อนเราจะไปอีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวพูดอีกเรื่องหนึ่งก่อนเราจะไปรีวิวคลังแสงนะครับก็คือ แป๊บนึงนะผมแบบแสบคอนะครับก็คือเราจะเปลี่ยนจากการ stream ใน YouTube จะมา stream ใน Facebook นะครับพอดี YouTube ผมโดนบล็อกการ stream นะงั้นเราจะมา stream ใน Facebook แทนนะก็กดลิงก์ Facebook ที่ผมให้ไปใต้คลิปได้เลยมา คุยเล่นกันได้นะครับตอนผม stream นะครับผมนะ นะครับผมป่ะเริ่มรีวิวคลังแสงกันเลยดีกว่านะครับผมคลังแสงของผมก็มีไม่กี่อันนะท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่าผมอะมีเยอะกว่านี้อีกเว้ยแต่ผมแบบขายแดกไปหมดแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> นะครับก็มีไม่กี่อันจริงๆอันนี้ก็จะเป็น deck คาเดียนนะมัดการ์ดอย่างนี้นะผมชอบมัดการ์ดอย่างเงี้ยการ์ดจะไม่ค่อยเสียหายนะครับผมนะเวลาเราไม่มีกล่องใส่อะไรเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาก่อนนะมีคาเดียนแล้วก็เอนเกียนะครับผม ไคบะ A W I V C ดากอนคันธเพานะผมจะ A W C อะแล้วก็ Burning Abyss นะครับผม แล้วก็ Destination นะครับผม deck นี้ก็ deck ดีนะผมบอกไว้ก่อนเลย นะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น deck Thunder Dragon ผสมกับสัตว์อัญเชิญไหมผมก็ผสมนิดหน่อยนะครับจะเรียกว่าผสมหมดนะครับผม Thunder Dragon อันนี้ไม่ได้จัดตาม banlist นะครับผมอันนี้จัดตามจัดอาศัยอะไรใส่ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น super rare หรือเปล่าหรือ ultra rare ผมลืมแล้วนะครับ ใบนี้ผมเปิดได้มาเห็นไหมมันก็จะมีแสงนิดนึงเนาะ นี่ครับผม ใน deck ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเยอะหรอกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูภายใน deck ที่หลังแล้วกันนะใครอยากไปจัดตามผมก็จัดตามได้เลยนะครับผม แต่ผมขอมัดมันคืนก่อนนะครับผม ต่อไปครับผมอินเฟอร์นอยนะผมบอกเลยว่า deck เนี้ยเป็น deck ที่ดีมากเลยนะท่านผู้ชมอินเฟอร์นอย นะอันต่อไปคือ SE Nester นะครับผม Dead Eye ของเรานั่นเอง นะครับผมแล้วต่อไปคือสัตว์วิญญาณ deck นี้ก็ถือว่า deck stand เนาะผู้ชม แล้วก็เวอร์เขาเรียกว่าเวนดาลิกปะเวนดาเล็กปะผมลืมแล้วผมลืมชื่อมันแล้วอะมันเป็น deck ซอมบี้วิธีกรรมอะไอ deck เนี้ยดีนะ deck เนี้ยดีอยู่นะผู้ชม ต่อไปคือ Black Knight deck เนี้ยแม่งโกงมากนะครับผมส่วนใหญ่พวกเนี้ยผมไม่ค่อยได้จัดตามอันนี้นะผมจัดเล่นกับเพื่อนนะไม่ค่อยได้จัดตาม meta ปัจจุบันนะ ผมจัดตาม meta เก่านะครับผม ต่อไปครับผม PS Wi-Fi อันนี้ผมเพิ่งสอยมาเลย นะครับเพิ่งสอยมาเลยเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ ก็อาจจะสอน combo อะไรไม่ได้นะผมต่อไปสปีดลอยนะครับ เป็น deck ก็ตามชื่อกับสปีดลอยโยนทิ้งไปครับผม อันนี้คือ deck มารีเอเขาเรียกว่ามารีเซเลสนั่นแหละเป็น deck น้ำนะครับผม แล้วก็ deck ที่คู่กับน้ำก็ต้องมีไฟนะครับผมเป็นซาลาเมนเกสนะครับผมสำหรับ deck นี้ผมว่าระดับความเก่งของมันอะเท่าๆกันเลยเว้ยแต่มาริมเซเลสอะจะได้เปรียบกว่าที่กับดักมันอะสามารถใช้ได้จากบนมือนะ ถ้ามีมาริมเซเลสอยู่บนสนามมั้งถ้าผมจำไม่ผิดหรือลิงก์3นี่แหละ ช่างแม่งโยนทิ้งครับ ลืม deck คอสโมนะผมว่าตอนนี้มันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะ เพราะ deck คอสโมอ่ะมันแทบไม่ต้องใช้เอ็กซีดอะไรเลยเว้ยท่านผู้ชม มันใช้ monster ของมันล้วนๆ เวลาตายก็สลับเรื่อยๆเนาะถ้าไม่โดนรีมูฟสุสานหรือโดนใบเทคนะครับผม มันก็จะใช้ loop ไปเรื่อยๆของมันนะ ต่อไปครับ deck สไปรัล deck ที่เขาเรียกว่าโดนแบนนะ ผมว่ามันน่าจะโดนแบนมั้งยุคนี้ไม่รู้เขาปลดแบนหรือเล่นอะไรให้มันล่าอะไรยังแล้วก็ผมนะ ผมลืมแล้วเหมือนกันแต่ deck เนี้ยลิงก์ไวมากๆ ไฟวอล3ตัวหรือ4ตัวนี่แหละ deck เนี้ยที่มันเคยที่รู้สึกเหมือนคนอังกฤษเคยทำไว้ครับโยนทิ้งไป deck ไปครับผม S Spirit S Spirit นะผมจะเรียก S Spirit แล้วครับท่านผู้ชม deck นี้จะเป็นแนวพิธีกรรมนะครับ เด้งขึ้นมือพิธีกรรมสปิริตอะเด้งขึ้นมือแล้วก็ดีฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างนี้ก็เป็น deck ที่ดีนะครับผม deck ต่อไปนี่ deck เพิ่งมาใหม่ ผมซื้อมาพร้อมกับสามเทพอสูรเนาะท่านผู้ชมน่าจะเห็นรีวิวผมมาแล้วนะครับผมเป็น deck เสียงคำรามอันกึ่งก้องของ Blue Eye White Dragon นะเย็ดเค combo ไหมชื่อมันเท่ว่ะนะท่านผู้ชมก็เก่งอยู่โยนทิ้งไป นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น deck เมกาลิสนะครับผมเป็น deck พิธีกรรมนะถามว่าเก่งไหมก็ใช้ได้นะแต่อะไรมันดีเอาไปเล่นกับคาออนแม็กได้นะผมโยนทิ้งไป deck ต่อไปก็ผมเป็น deck ซับเทอร์เรอร์เป็น deck ที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับผมนะ เป็น deck ที่ผมเล่นปัจจุบันด้วยแหละนะไปเป็น deck แนวตั้งรับอ่ะตั้งบอร์ดผมชอบแนวนี้อยู่แล้วนะครับโยนทิ้งไป แต่ผม deck ต่อไปเป็น deck โพเซฟเลเยอร์เป็น deck OTK นะครับโยนทิ้งไปมาเราจะมาเริ่มเปิดให้ดูทีละอันเลยเนาะว่าแต่ละอันอะของในเน็ตมันมีอะไรบ้างใส่อย่างละกี่ใบแต่ผมอาจจะเปิดให้ผ่านๆดูเฉยนะครับถ้าผมเปิดหมดเนี่ยผมว่า1ชั่วโมงอะแม่งคลิปจบครับผม มา แล้วผมอันนี้จะเป็นสัตว์อัญเชิญรวมร่างกับ Thunder Dragon อันนี้ไม่ได้จัดตาม ban list อะไรขนาดนั้นนะครับผมจัดตามแต่ก่อนนะ ผมจะเลื่อนประมาณเร็วๆหน่อยนะครับผมถ้าใครอยากจัดถ้าใครอยากรู้มันมีอะไรบ้างก็ stop ดูได้นะครับผม นะผมอาจจะเงียบๆนิดนึงนะเพราะก็คงไม่มีอะไรให้ทำหรอกเนาะตอนเราเลื่อนการ์ดเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันจะมีอะไรให้ทำเนาะ นะผมคลิปนี้ผมแบบขอไม่เกิน10 นาทีแล้วผมจะรีบทำหน่อยนะครับเพราะผมแบบ เขาเรียกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะครับผมของในเด็ดก็ประมาณนี้เลยนะครับของ Thunder Dragon ผสมกับ สัตว์อัญเชิญนะแล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชมอาจจะเห็น Predator Pan หาได้จากเด็ด Umbrella Hero ป่ะผมเรียก Umbrella Hero ของ Neos อะเวอร์ล่าสุดนะครับผม เด็ดต่อไปครับคือเนฉวนนะครับ เนฉวน Extra Deck อันนี้ Extra Deck ของมันเนาะอันนี้ Face Field ใส่ Extra Deck ของผมไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะผู้ชมดูเห็นไหม แทบไม่มีอะไรเลย แล้วผมอันนี้ก็ main deck นะครับผมผมเลื่อนแบบเร็วๆแล้วกันนะท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับ นี่นะครับ ของเนฉวนผมอันนี้ผมไม่ได้แทบไม่ได้ซื้ออะไรมาเสริมนะอันนี้ก็เป็น Extra Side Deck อ่ะเขาเรียกว่า side deck นะครับผมแต่เนฉวนผมไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะแบบมันสู้เบต้าไม่ค่อยไหวนะถ้าไม่ได้ผสมกับ deck โหดๆนะพอดีผมไม่ได้ซื้อ deck ที่เอาไว้เล่นกับทางมันมาด้วยไง ผมก็เลยไม่ได้เล่นนะครับอันนี้ Burning Abyss ผมถ้าจำไม่ผิดอ่ะผมซื้อเวอร์1มา2หรือเปล่าหรือเวอร์2มา2หรือซื้อเวอร์1มา1อันนี้ผมยังผมเรียกว่ามันยังไม่ full นะครับมันยังเก่งได้มากกว่านี้อีกนะ แต่ผมไอ้นี่ไง ซื้อมาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับตังหมดก่อน <coughs> อันนี้ก็ของภายในเน็ตนะครับผมอันนี้ผมรู้สึกผมแยกเวทมนต์กับดักแล้วมั้ง ครับ ก็เป็น monster วิธีกรรมผมใส่มาใบเดียวเอง Burning Abyss นะท่านผู้ชม โอเค ฮึบเราก็จะมาวางไว้ตรงนี้ ผมขี้เกียจแล้วว่ะท่านผู้ชม ผมขี้เกียจเปิดการแล้วว่ะ <laughs> ไอ้มันเหลือเป็น10-20 กองเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะผมแบบโอ้โหแบบโคตรขี้เกียจเลยท่านผู้ชมถ้าผมเปิดหมดนี่ผมว่ามือผมแหกแน่เลยว่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ Dead Energia นะครับผมจะเปิดให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมคลังแสงผมดูแค่นี้แหละนะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมผมไม่อยากดูอะไรเยอะหรอกนะถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมรีวิวอีกทีแบบ นั่งสอน combo ด้วยก็ ขอยอดวิวเยอะๆหลักพันหน่อยนะครับแล้วก็ยอดไลค์เยอะๆหน่อยนะเดี๋ยวผมจะทำให้นะผมก็รู้สึกว่ามันแบบเยอะเกินไปแล้วผมจะมาให้ดูทีละอันกันว่าคลังแสงผมมีอะไรบ้างเนาะจากตอนแรกมาทบทวนอีกทีนะก็ประมาณนี้ครับอย่างละ3ก่อนแล้วกันนะ ฮึบ ฮึบนี่นะครับผมมีไคบะ ABC Dragon คันธเพาคาเดียนแอนติเกีย แล้วก็อันตะกี้ก็มี Burning Abyss Nation สัตว์อัญเชิญผสมกับ Thunder Dragon นะครับผมแล้วต่อไปคือ Cosmo Process Slayer แล้วก็ Subterror นะครับผม ชึบออกไปนะครับผม แล้วอันต่อไปคือเสียงกำก้องของ Blue Eye เวอร์ใหม่ล่าสุดแหละครับแล้วก็ Ad Center ผสมกับ Infernoid นะครับผม แล้ว3 deck ต่อไปครับผมคือ Max Knight PS Flame Megalith นะครับผมนะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูว่ามันแต่ละ deck คุณเล่นยังไงหรือ combo ไงก็ ยอดไลค์เยอะๆยอดวิวเยอะๆนะครับผมจะทำให้นะครับผม <laughs> นะครับทุกอย่างขับเคลื่อนในยอดวิวกับยอดไลค์นะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับผมอันนี้คือ deck speed ลอยแล้วก็สัตว์ผู้ใช้ Stand หรือสัตว์วิญญาณนั่นเองนะครับผมแล้วก็เวคลิกอะไรสักอย่างนะครับ ช่างแม่งครับชื่อแม่งอ่านยากโยนทิ้งไป แล้วผมจะเก็บอันนี้2 deck นะครับผม Spiral S Spirit Burst นะครับผมก็เป็น deck ที่ดีนะครับผมนะแต่ Spiral จะโกงมาก แต่ผมก็ยังไม่เคยเอามาลองเล่นจริงเลยนะครับผม มาต่อไปนะครับเป็น deck น้ำดับไฟหรือไฟดับน้ำอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ deck นี้นะครับ2 deck นี้ผมจะอธิบายนิดนึงแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ไหนๆเวลามันก็ยังไม่ถึง10นาทีที่ผมคาดไว้อาจจะเกินนิดนึงก็ได้ในการอธิบาย2 deck นี้นะครับผม deck นี้จะเป็นเน้น combo link นะครับถ้าผมแบบ ถ้าเล่นง่ายๆมันก็จะแบบลิงก์กันมันต่อๆเนาะตั้งบอร์ดลิงก์ไอ deck นี้ก็เหมือนกันครับผมแต่ deck นี้จะได้เปรียบกว่าชาลาเมนเกสตรงนึงนะก็คือกับดักมันสามารถเคาน์เตอร์จากบนมือได้เลยเนาะใน turn ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะมันก็จะโกงกว่านะครับผมแล้วมันก็มี loop ของมันด้วยแหละนะ แต่ก็ไปดูเขาแข่งกันเองนะครับผมว่า2 deck นี้เขาเล่นกันยังไงนะเพราะผมขอยอดวิวกับยอดไลค์ครับแต่ผมจะเล่นให้ดูนะครับผมคำพูดเดิมอีกแล้วครับผม <laughs> นะครับผมนะอย่าลืมนะครับถ้าใครอยากได้การ์ดยูกิซื้อการ์ดยูกิมาซื้อกับผมได้นะครับที่ผมโปรโมทไปตรงช่วงต้นคลิปนะครับผมนะแล้วผมจะทิ้งลิงก์เฟซมาให้ใต้คลิปนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมดูเยอะๆกดไลค์เยอะๆนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้นะครับผมนะ แล้วก็สำหรับช่วงมังงะนะครับบ้านผมเสียงดังนะครับก็เลยไม่ได้ทำนะครับท่านผู้ชมนะเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวผมจะ cast เกมเป็นการตอบแทนให้นะครับผมตอบแทนตรงไหนวะเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วนะครับนะก็ไปกันเลยครับบ๊ายบายจ้าตบกล้องแม่งพัว